สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืน Soul Shock นะครับผม FN นะครับผมก็ตอนยิงออกเป็นรูปสายฟ้าอยู่ที่ปลายกระบอกปืนโคตรเท่เลยนะครับผมเนี่ยก็จะเก็บครบหกชิ้นนะครับผมก็จะมี เอ เค แล้วก็ปืนคู่นี้นะครับผม FN แล้วก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมเนี่ยแล้วก็ พี เอส จี วัน นะครับผมแล้วก็ปืนพกนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะไปลงทีมกับเพื่อนๆในแคนนะครับผมไปเดี๋ยวผมก็จะตัดตอนเข้าเกมเลยละกันนะครับ มาก็เข้ามาในเกมแล้วเอาทำอะไรเลยเพื่อน อันนี้ก็คือผู้หญิงเล่นนะครับผม มาครับผมเรา ก็มาเล่นกันสี่คนนะครับผมกับเพื่อนๆในแคนนะ เล่นขำๆนะครับผมสนุกๆไปแบบวันๆนะครับผม ไม่มีหัวร้อนนะเล่นสนุกไปเลยนะครับผมเพื่อนๆเล่นอะไรก็เล่นไปนะครับ เอ้าด้านขวามือตกใจครับผม อ้าวเขายิงผมเกือบตายครับผมเลือดเหลือเก้าครับผม นะเพื่อนๆในแคนผมยิงไปละเก็บไปสองแล้วครับผมโอ้โห อันนี้คือมือ sniper ทีมผมนะ มือ sniper clan ผมนะครับผม เล่นไปเลยนะครับผมใครจะเล่น snipe จะจะเล่นปืนอะไรก็เล่นไปนะครับผมก็ คือเรามาเล่นสนุกสนุกด้วยกันนะครับผม อยู่ในด้านขวามือ เพื่อนว่าล่างเบียงนะครับผม ล่างเบียงอยู่ไหนล่ะ รอก่อนนี่ไงจริงมามาจริงครับผม ยิงโดนเขาไปนัดเดียวครับผมเรียบร้อยครับผม เขาสวนเป็นดับนะครับผมนี่เจอมือ snipe ผมเรียบร้อยอยู่แล้วครับผม วิ่งมาอย่างนี้นะครับผมเพื่อน ตายก็เล่นใหม่ครับผม บุกมาถึงเกิดเขาเลยนะครับผมเพื่อนผมจะอ้อมหลังนะ เผื่อมีสักตัวอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมเพื่อน จะมีไหมเนี่ย เอานี่ไงนี่วิ่งผ่านไปเก็บไปหนึ่งครับผมเฮ้ย พวกผมแน่นอนเก็บไปสองครับผม เก็บไปสามครับผมเหลือเหลือสิบเอ็ดชนะไปเลยครับผม ประมาณนี้นะครับผม คือผมแต่งตัวก็แบบติดบั๊กนิดนึงนะเขาจะยิงผมไม่ค่อยตายสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโยนแสงไปเผื่อมีคนห้าววิ่งมานะ เฮ้ยนี่ไงเพื่อนข้างหน้า ไม่โดนไม่ตายวะ เก็บไปหนึ่งครับผม เลือดเหลือหกสิบห้าครับผม โอ้โหสองสองคนเลยด้านนี้เก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไปสองครับผมโอเค โดนนัดสุดท้ายพอดีนะครับผมเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย โดนแสงไปด้วย ฝั่งผมได้สี่วินแล้วนะ เอาเพื่อนไปดิไม่วิ่งเลย โยนระเบิดควันไปแบบนั้นแหละ แล้วก็โยน เอ็ม หกสิบเจ็ด ไปครับผมเผื่อมีคนวิ่งอยู่ล่างเบียงนะ โอเคครับผมได้ระเบิดหนึ่งตัวเขาอยู่รูด้านเบียงพอดี หลังกล่องนะเมื่อกี้ ผมจะวิ่งไปยิงเลยแล้วกัน เก็บไปหนึ่งครับผมอ่ะ แล้วก็จะยิงอันนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำนะเพื่อนๆใครที่ยังไม่รู้นะครับผม บางคนก็บอกว่าอะไรบ่อบอบอนี่แหละครับผมเขาเรียกบ่อ อันนี้ก็คือเบียงนะครับผมขึ้นเบียงก่อน สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมที่ถามผมก็มา ด้านหน้านี้เขาจะเรียกกลางครับผมเนี่ยกลางหลังรถอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับผม ชนะไปเลยนะผมห้าศูนย์ละฝั่งผมได้ห้าละ คือมาเล่นด้วยกันมันก็สื่อสารกันได้นะครับผมส่วนมากก็สื่อสารกันใน Discord นะครับผมหรือ ที เอส นะครับผมส่วนมากจะเป็นอ่า Discord นะครับผมเพื่อนๆใครที่อยากจะมาเล่นด้วยก็เข้ามาได้นะครับผมเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นในแคนหรอกนะ คือเรามาเล่นสนุกๆขำๆด้วยกันก็ได้นะครับผมเพื่อน ด้านหลังมาว่ะโอ้โหยิงเขาไม่ตาย ตลาดสดนะครับผมคนนี้ก็เล่นดีนะเพื่อนๆเห็นบ่อยด้วย นี่เพื่อนในแคนผมครับผมโอเค ล่างเบียงเพื่อนข้างล่าง เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตายอีกนิดเดียวโอ้โห จะเอามีดปอกผลไม้ฟันเขาโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างงี้ <laughs> ขนาดมีดแบบว่าอันยาวๆก็ยังจะฟันเขาไม่โดนนะสำหรับผมนะเนี่ยเพื่อน คือเอามีดนี่ฟันมันต้องฟุกมากเลยนะ เพื่อนบุกไปแล้วครับผมโดนสอยไปแล้วหนึ่งตัว ยังไงคนนี้ก็ไม่รอดนะบอกเลยเพื่อนๆยังไงคนนี้ก็ไม่รอด เพราะผมยิงใกล้ตายแล้ว ด้านซ้ายมือว่าไง ไหนหลังกล่องเมื่อกี้นี่ไง โอ้โหโดนไหมเนี่ยเก็บไปหนึ่งครับผมนี่ไงตัวนึง โอ้โหสองตัวเลยวะเยอะเกินนะเพื่อนๆดูสไนทีมผมเล่นหน่อยเนี่ยโดนมาเรียบร้อย โดนเดทโดนเดทแน่นอนนะได้ เอ พี ครับผมเพื่อนอีกหนึ่งตัวสไนรัวเพื่อนเอาโดนเพื่อนโอ้โหแผ่นดินมันไหวครับผมแผ่นดินไหวเขาเลยยิงไม่โดนนะครับผมอันนี้ เราจะเรียกเป็นข้ออ้างก็ได้นะครับผมเพื่อน พาแสงไปเหมือนเดิมเนาะ ก็จะบุกกลางนี่แหละ ด้านขวาว่าไง ผมกลัวซ้ายมือมานะเพื่อนละล่างเบียงมีมีเพื่อนคุมอยู่ จะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงนี่ล่างเบียงจริงครับผม โอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะโหได้อยู่หนึ่งตัวครับผมเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนขอบใจครับผม โอ้โหว่าจะเอาปืนพกไปยิงเขานะเขาโดดออกมาเรียบร้อยเลย เออเดินปืนพกคู่ไปเรียบร้อยเลย แต่ก่อนปืนนี้หายากมากนะเพื่อนนะตอนมาใหม่ๆตอนเล่นผีใหม่ๆนะ ให้ไปดูดเอาปืนนี้แหละนะใครที่เล่น ในอดีตน่าจะรู้นะครับผม ที่ด่านผีใหม่ๆบุกมาถึงเกิดเขาแล้วนะครับเพื่อนๆลงล่างเลยแล้วกันเอาระเบิดระเบิดใครวะเออเรียบร้อยเลย ผมก็นึกว่าระเบิดทีมตัวเองนะผมก็นั่งเฉยเลยนะเมื่อกี้เพื่อนไม่คิดว่าเขาจะโยนระเบิดมา ปาระเบิดควันไปครับผมแล้วก็มาอยู่กลางนะ ส่องอยู่แถวๆนี้แหละมีไหมเนี่ย จะย่องไปแล้วกันนะเผื่อมีคนโดดมาด้านขวามือนะ ฝั่งเขาเลยคนเดียวนะ เพื่อนๆในแคนผมบอกว่าอยู่อยู่ล่างเนี่ยอยู่โมงนะ เรียบร้อยไปครับผมโดน sniper ยิงไปครับผม ตอนนี้ก็รอผมเกิดนะครับ ปาระเบิดควันไปแล้วก็ เอ็ม หกสิบเจ็ด ไปหน้าไปหลังรถกลางนะครับผมเพื่อนเผื่อมันได้ แสงไปเลยสักสองลูกเลยแล้วกัน บุกเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนเอ้าหน้าหน้าเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมเลือดเหลือหกสิบสี่กระสุนละสองนัดใส่พร้อมครับผม ด้านขวามือว่าไง นี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งครับผม เหมือนดูดูด้านล่างนี้มีเยอะนะไม่กล้าลงมาเลย ผมจะแอบอยู่แถวๆนี้แหละ รอให้เขาวิ่งขึ้นมาแล้วกันนะเขาจะขึ้นมาไหม สำหรับผมผมคิดว่าเขาไม่ขึ้นมานะถ้าเป็นผมผมก็จะไม่วิ่งขึ้นมาอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเหลี่ยมผมดีจัดเลย ถ้าวิ่งขึ้นมาก็คือเรียบร้อยนะผม ไม่รู้จะมาตอนไหนนะเนี่ย ผมว่าไม่มาแน่นอนแหละ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เขาวางระเบิดแล้ววะ ไปครับผม เราเราก็มารอยิงเลยนะกันนะเขาวางบนนะครับผมเพื่อน ไปผมจะอ้อมไปด้านด้านนี้เลยแล้วกันนะครับ จะมีสักตัวให้ได้ยิงไหม อยู่หน้ารถครับผมยิงไปมั่วๆไปนั้นแหละไม่โดนหรอก เพราะว่าเขาตายแล้วครับผมเรียบร้อยชนะไปนะครับผมเพื่อน เท่จัดเลยนะครับผมเพื่อนปืนกระบอกนี้นะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
ผมบอกว่าก็คงจะจบแล้วนะครับผมเพื่อนก็อยากให้เพื่อนๆดู
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สนุกๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับนี้บ๊ายบายครับ